มีนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอเมริกานะคะ ไปเที่ยวลาว เขาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ฉันตั้งใจมากจะมาเที่ยวเวียงจันทร์แต่ทำไมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย ฉันผิดหวังจริงๆ เธอบอกว่ารอบนี้ เธอมาเที่ยวลาว อยู่ในเมืองเวียงจันทร์เมืองหลวงของสปป.ลาว อยากจะเที่ยวชมความสวยงามรอบเมืองอย่างมีความสุข แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไป หลังจากเขาได้เช่ามอเตอร์ไซค์เพื่อขี่ชมรอบๆเมือง ระหว่างนั้น เขาก็ถูกเจ้าหน้าที่เรียกให้จอดรถ แล้วก็เรียกไปคุยข้างทาง และสุดท้ายทริปนี้ก็จบแบบไม่สวย ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้เลย น่าเสียดาย ลาวนั้นมีวัฒนธรรมและภูมิประเทศที่สวยงาม แต่ก็ต้องมาจบแบบนี้ โดยเธอได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีสิ่งมากมายที่น่าผจญภัยรออยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ของลาว ฉันรู้สึกดีใจมากๆ ฉันได้มาถึงลาว ประเทศที่ฉันคาดหวังเอาไว้ว่าอยากจะมาเที่ยว มันสวยงามจริงๆ สถาปัตยกรรมในลาวนั้น เหมือนกับฝรั่งเศสผสมเอเชีย เราแวะมาที่ประตูไซลาว สวยมากๆ วันนี้มีการเปิดน้ำพุด้วย ฉันเดินดูรอบๆและรู้สึกมีความสุขเหลือเกิน ถึงแม้ว่าลาวนั้นจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ เป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบสงบ แต่ว่ามีความสุขมากๆ ดูแล้วฉันชอบที่นี่นะที่ประตูไซนั้นไม่ค่อยมีอะไร มีแต่คนมาถ่ายรูป เงียบสงบดี ที่ประตูไซยามค่ำคืนนั้น เปิดไฟแสงสีสวยงาม ฉันคิดว่าฉันน่าจะได้มีความสุขในกรุงเวียงจันทน์นี้แล้วแหละ แล้ววันถัดมาเราก็เลยเช่าสกูตเตอร์จากโรงแรม เพื่อจะขับขี่ไปดูรอบเมือง พวกเราใช้เวลาขับรถเล่นประมาณ 30 นาที ฉันรู้สึกตื่นเต้นจริงๆ ที่ได้กลับมาขี่สกูตเตอร์อีกครั้ง หลังจากที่เราไม่ได้ขี่มานานแล้ว ฉันรู้สึกมีความกังวลเล็กน้อย ในเมืองที่มีการจราจรคับคั่ง อย่างนครหลวงเวียงจันทร์แต่ก็อย่างที่บอกขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่บรรยากาศดีจริงๆ ความรู้สึกที่ได้ขับรถเลียบถนนที่เป็นแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศไทย มันน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ แต่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปอย่างไม่สามารถหวนกลับคืนได้เลย ในขณะที่เรากำลังจอดรถอยู่ที่แยกไฟแดงนั้น ก็ได้มีกลุ่มเจ้าหน้าที่โบกมือให้เราไปจอดอยู่ที่ข้างถนน พวกเขากำลังคุยอะไรกันสักอย่าง แต่ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆอ่ะ ก็เลยเริ่มรู้สึกกลัวละเจ้าหน้าที่ไม่ยอมตอบว่าทำไมพวกเขาถึงเรียกเราให้หยุด หลังจากนั้นพวกเขาขอดูหนังสือเดินทาง แต่ฉันให้ดูไม่ได้หรอก เพราะว่าหนังสือเดินทางฉันให้ไว้กับที่โรงแรมที่เราไปเช่าสกูตเตอร์แล้ว ที่สำคัญทางเจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกขอเงินจำนวน 100,000 กีบ แทนที่จะเขียนมาว่าเราทำอะไรผิด หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันเริ่มคิดได้ละว่านี่แหละเจอเจ้าหน้าที่รีดไถแน่เลย แต่อย่างน้อยฉันก็ยังรู้สึกสบายใจนะ ที่เขาเรียกเอาแต่เงิน ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติม เงินแค่100,000 กีบฉันจ่ายได้อยู่ละเราก็ขับรถต่อไปหลังจากแยกไฟแดงแรกที่เจอตำรวจเอ้าขับไปอีก5นาทีเจอเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งอีกละบอกให้เราหยุดเราก็หยุดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ขอดูเอกสารนั่นก็คือพาสปอร์ตฉันก็อธิบายไว้เหมือนเดิมว่าพาสปอร์ตเนี่ยฝากไว้กับโรงแรมในการเช่ารถสกูตเตอร์เพื่อออกมาขี่ชมเมืองนี่แหละใช้เวลาพูดคุยกันอยู่ตั้งนานสองนานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ก็ปล่อยเราไปโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าปรับด้วยโอ้ฉันขอบคุณเขาจริงๆฉันเลยตัดสินใจว่าฉันจะกลับโรงแรมไปเลยดีกว่าเปลี่ยนเป็นรถจักรยานไปดีไหมเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะทำไมต้องเจอแบบนี้ด้วยรอบแรกนั้นโดนปรับแต่รอบที่2ฉันรู้สึกว่ามันเสียเวลาจริงๆแต่ฉันคิดว่าฉันขับรถต่อไปไม่ไหวละฉันวนกลับไปที่โรงแรมแล้วก็หาอะไรกินดีกว่าโรงแรมที่ฉันพักติดอยู่กับแม่น้ำโขงมองเห็นแม่น้ำซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยแหละฉันชอบที่นี่ค่าเช่าโรงแรมก็เดือนละไม่ถึง30 US ดอลลาร์ถือว่าถูกมากๆเลยหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเราไปเที่ยวที่วัดพระธาตุหลวงเป็นเจดีย์สีทองอารามค่าเข้าคนละ 30,000 กีบสวยมากๆเลยน่าเสียดายที่ภายในวัดไม่มีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเลยที่นี่นั้นค่อนข้างร้อนไม่เหมือนวังเวียงเลยวังเวียงอากาศเย็นกว่าเวียงจันทน์เยอะมากๆฉันรู้สึกว่าวัดพระธาตุหลวงเป็นวัดที่สวยที่สุดในลาวเลยแหละมีผู้คนมากราบไหว้พระมากมายแต่ตอนนี้ทริปของเราต้องจบลงแล้วเพราะว่าวีซ่าของเรากำลังจะหมดทริปของเราก็เลยต้องจบแค่นี้จริงๆวางแผนจะไปเที่ยววัดอื่นอีกหลายวัดเลยแต่ว่าต้องเสียเวลาไปกับการโดนเจ้าหน้าที่เรียกนึกว่าจะได้ขี่สกูตเตอร์เที่ยวจนถึงช่วงเย็นแต่แล้วก็ต้องกลับมาโรงแรมโดยคลิปที่แสดงให้เห็นถึงการไปท่องเที่ยวลาวในครั้งนี้นะคะมีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าฉันเคยคิดนะว่าเจ้าหน้าที่ลาวน่าจะมุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวเพราะว่าเขาต้องการเงินตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละนักท่องเที่ยวทุกคนน่าจะโดนหมดยกเว้นคนจีนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วเขาจะไม่เขียนอะไรให้คุณหรอกเจ้าหน้าที่เขาจะออกใบสั่งได้เฉพาะกับคนลาวเท่านั้นผู้ที่ไม่มีที่อยู่ถาวรเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำได้เพียงแค่การปรับเงินเท่านั้นเองค่าปรับก็ควรจะจ่ายทันทีจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรต่อไปถ้าคุณจ่ายเงินแล้วก็เจ้าหน้าที่จะปล่อยตัวคุณทันทีนั่นยังโชคดีนะที่ไม่ใช่การหลอกลวงพนักงานรัฐบางส่วนรู้ว่าการท่องเที่ยวเหมือนกับขนมหวานเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่บางคนก็เลยพยายามขูดรีดจากนักท่องเที่ยวนี่แหละซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยทำให้ชื่อเสียงการท่องเที่ยวลาวนั้นเสียหายเจ้าหน้าที่แย่จริงๆทั้งที่นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามกฎท้องถิ่นแล้วขึ้นอยู่กับชาวต่างชาติบางคนก็ไม่รู้กฎจริงๆหากฝ่าฝืนแล้วก็เรียกค่าปรับนั้นไม่ว่าแต่นี่ถ้าไม่ได้ทำผิดอะไรไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเรียกค่าปรับนักท่องเที่ยวด้วยบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าแน่ใจหรือเปล่าว่าปฏิบัติตามกฎจราจรในลาวคุณมีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ในลาวหรือเปล่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเรียกนะสิอย่าเพิ่งตัดสินใจไปก่อนนะหากโดนเจ้าหน้าที่เรียกโดยเจ้าของคลิปก็ได้เข้ามาตอบนะคะว่าเราพยายามสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วว่ามีอะไรกันแน่แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ตอบอะไรเลยพูดอย่างเดียวว่ามีค่าปรับเป็นจำนวนเท่าไหร่ แต่เราก็จ่ายไปแล้ว แล้วก็อยากจะบอกเลยว่าการอยู่ในลาวนั้นจะต้องพกเงินสดติดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเงินกีบ หรือว่าเงิน US ดอลลาร์ก็ได้ ถ้าไม่มีเงินแล้วก็ท่าทางจะลำบากแน่ๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขออนุญาตขำ เจ้าหน้าที่เรียกเก็บเงิน 100,000 กีบเนี่ยนะ อย่าไปโกรธเขาเลย นิดๆหน่อยๆก็ให้เขาไปเถอะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าไม่อยากมีปัญหา ฉันแนะนำนะอย่าลืม Copy Passport หรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้ เวลามีเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ เราจะได้ยื่นให้เขาดูได้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันอาศัยอยู่ในลาวนี่แหละ สามีของฉันมาทำงานที่ลาว 5 ปีแล้ว โดนตำรวจเรียกตลอดเลย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันรู้ว่าระบบของเจ้าหน้าที่ลาวเป็นแบบนี้แหละ หน่วยงานรัฐต้องการอะไร เขาก็จะอ้างว่าขอดูเอกสารหน่อย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรก็ตาม เขาต้องการค่าปรับ แล้วก็เงินจำนวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย เราไปกันเป็นกลุ่ม 4 คน เราถามเจ้าหน้าที่ตั้งนานว่าทำไมถึงเรียก ไม่มีใครตอบ เงียบไปหมด หลังจากนั้นใช้เวลารอเกือบ 3 ชั่วโมง ปรากฏว่าที่สำคัญพวกเรานั้นแลกเงินมาไม่พอ เขาเรียกค่าปรับจำนวน 300,000 กีบ แล้วเราก็ต่อราคาเหลือเพียง 50,000 กีบเท่านั้น ฉันตกใจมาก เจ้าหน้าที่บอกยังไงก็ได้จ่ายมาเถอะ เราก็เลยต้องใช้เงินทั้งหมดที่มีตอนนั้นให้กับเจ้าหน้าที่ไป เราก็เลยไม่เหลือเงินติดตัวเลย น่าเสียดาย ประเทศนี้ช่างสวยงาม แต่เจ้าหน้าที่นั้นทำไมถึงทุจริตแบบนี้ และหลังจากวันนั้นฉันเลยตัดสินใจกับเพื่อนๆ ว่าเดินทางกลับสิงคโปร์ในทันที บางคอมเมนต์ก็บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นการแสดงถึงการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ในประเทศที่ยากจน ฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน อย่างน้อยอย่าลืมก๊อปปี้พาสปอร์ตติดตัว หรือว่าถ่ายรูปเอาไว้ บางคอมเมนต์ก็เข้ามาบอกนะคะ ว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ลาว เจอเจ้าหน้าที่แบบนี้จริงๆก็ควรจะไล่ออกทำให้นักท่องเที่ยวเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีเลย แต่ว่าความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง เจ้าหน้าที่ดีๆก็มีเยอะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีเราก็ทำอะไรไม่ได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยเจอแบบนั้นเหมือนกันเมื่อหลายปีก่อน ฉันจ่ายไป 300,000 กีบ รู้สึกแย่มากๆ แล้ววันถัดมาฉันก็เลยไม่กล้าขับมอเตอร์ไซค์อีกเลย หลังจากนั้นก็เลยเลือกโดยสารโดยรถไฟ บางคอมเมนต์ก็บอกนะคะ ว่าการขับรถในต่างประเทศนั้น บางประเทศก็ค่อนข้างเข้มงวดกับเรื่องนี้ ฉันเข้าใจนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดี แต่บางทีในประเทศลาวเขาอาจจะมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า ฉันก็ไม่ชอบจ่ายเงินหรือว่าเสียค่าปรับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหลวงพระบางนั้นสวยงามมากๆ แต่เวียงจันทร์มีแหล่งท่องเที่ยวไม่มากนัก และอากาศอาจจะมีอุณหภูมิสูงกว่าจังหวัดอื่นในสปป.ลาว บางคอมเมนต์บอกว่าการที่เจอเจ้าหน้าที่แบบนี้ทำให้รู้สึกว่าการท่องเที่ยวลาวนั้นไม่ค่อยจะปลอดภัยเลย ฉันก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไมเจ้าหน้าที่ลาวถึงได้จ้องจะเอาค่าปรับจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ไม่รู้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าอับอายจริงๆ